ภาพบรรยากาศ ในสวนลุมนะครับ มุมสวยๆปอดกรุงเทพ ในสระน้ำนี้มีปลาเยอะนะครับ ครับ นี่ครับ มีต้นไม้แล้วก็มีตึกสวยๆสลับนะครับ บริเวณ ภายใน สวนลุมนะครับ ถ่ายบรรยากาศไม้ชมครับ มีต้นไม้ใหญ่ๆเยอะเลยครับ ฝั่งตรงข้ามฝั่งนี้ก็จะเป็น โรงพยาบาล จุฬานะครับฝั่งทางนี้นะครับ มีทางรถไฟ ทางรถไฟฟ้าผ่านนะครับหน้าโรงพยาบาลจุฬาด้านถนนราชดำรินะครับแถวนี้นะครับ มีประชาชนมาออกกำลังกายกันเยอะครับ นะครับรถไฟวิ่งผ่านพอดีเลยครับนะครับ ทางโน้นรถไฟวิ่งผ่าน รถไฟฟ้านะครับ bts ให้ชมบรรยากาศสวยๆครับ ต้นไม้ใหญ่ๆ ปอดกรุงเทพ สวนลุม ตรงแถบทางนี้ก็จะมีตึก นี่ครับ ตรงใกล้ๆกับสีลมนะครับแถวนี้นะครับ ด้านหน้า บรรยากาศดีๆครับ นี่ครับทางแถบทางนี้ โรงพยาบาลจุฬานะครับ เดี๋ยวเราออกไปทาง ด้านหน้าผ่านน้ำพุนะครับเดี๋ยวพาไปชม บรรยากาศสวยๆยามเย็นนะครับ มีคนมา วิ่งออกกำลังกายเดินออกกำลังกายกันเยอะครับ นี่ครับสระน้ำพุนะครับตรงนี้บรรยากาศดีเลยครับ ร่มรื่นมาก ภายในสวนลุมจะมีต้นไม้ใหญ่ๆเยอะ บริเวณสะพานตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ชม มุมสวยๆ นี่ครับ นะครับ ทัศนียภาพสวยๆ เสียงนกเสียงการ้องบรรยากาศดีครับ มีทั้งนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติก็มาวิ่งออกกำลังกายกันเยอะนะในนี้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศสวยงามครับนะครับ น้ำพุตัดกับ ตึกด้านหลังนะครับ สวยๆอันนี้เป็นสระใหญ่ ด้านในนะครับด้านใน ของสวนลุมนะครับ ดูครับดูบรรยากาศ สวยๆครับ สุดยอดครับสุดยอดสวยงามมาก ครับ บรรยากาศสวนลุมนะครับสระน้ำสระน้ำพุ สามารถเข้ามา วิ่งออกกำลังกายเดินออกกำลังกายได้มาเที่ยวชมได้ครับ บรรยากาศดีมาก นะครับ นำมาให้ชมกันแค่นี้นะครับ